มาแล้วร้อยตำรวจโทสมยาและคุณน้อยอายุบุญชู นะครับสาย
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ไปจ้า มื้อนี้พี่เอสิพาไปทำบุญกฐินเด้อจ้าเด้อ บุญกฐิน บุญประจำปีอยู่วัดบ้านพี่เอเด้อจ้าเด้อ วัดหนองกระทุ่ม ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วเด้อจ้าเด้อ ก่อนถึงวัดพี่เอก็สั่งไอติมโบราณ ไอติมโบราณไว้ 200 ไม้เด้อจ้าเด้อ พี่เอก็ไปแวะเอาไอติมก่อนเพื่อจะไปแจกโรงทานจ้า นี่ล่ะจ้า ถนนหนทางบ้านพี่เอเนาะ กำลังสิเจริญจ้า กำลังสิขยายเป็นสี่เลนจ้า ก็สิไปไสมาไสยากลำบากแน่ กุลุกคุกคักเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า ฮอดวัดบ้านพี่เอเรียบร้อยแล้วจ้า คนก็หลายหลายพี่น้อง รู้สึกว่าปีนี้คนหลายคักจ้า ไปจ้า ไปรับชมบรรยากาศกับพี่เอเนาะจ้าเนาะ
10 นาฬิกา 15 นาที
แซ่บ แซ่บ เออ
หมูมานั่น แซ่บดี หวานดี
แซ่บบ่ป้าจุ๋ม
แซ่บ
จ้า
เจ้าภาพร่ำรวยเจริญเจริญ
สาธุ สาธุ
รถนะ 400 ใบต้องมีสักใบล่ะ <laughs> ใครคนดีก็จะลืมเด้อ
หยิบเลยจ้า
เป็นเจ้าภาพไปเลย สาธุ ทางสัญญาณบ่ดีเด้อ สัญญาณบ่ดี ฮะ
หยิบเลยจ้า
ให้เห็นทานไหมเนาะ บ่เบิดก่อน สัญญาณบ่ดี เอามาอีก ไม่สายกันเลย มันบ่ได้เป็นก็ไม่ เป็นก็ผู้ว่า
ข้าพเจ้ามหากษัตริย์ก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดหน้าที่การงานจะรุ่งเรืองดี
จ้า
มีคนนับหน้าถือตา มีเกียรติ มียศ มีศักดิ์ศรีต่อไป ขอโชคดีมีชัยจงเจริญขึ้นแก่ท่านด้วยเทอญ เอาไปยังบ่ได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตรนะ ก็มาจาก
โมทนา ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน นะขบวนนี้จะงูกินหางนะพระอาจารย์ นะฮะ ถ้าตามโบราณเขาเรียกบ่วงข้าวบาทงูกินหางกินไม่หมดกินไม่มีวันหมดนะครับ
ด้ายสายสิญจน์ที่ว่าเพิ่นไว้ นั่งข้างนอกก็ได้ ข้างนอกมีด้ายสายสิญจน์อยู่โรงทาน โยมก็นั่งจับได้เด้อ กองอำนวยการก็มีด้าย
วริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโวินัสสะตุ
กรวดน้ำเรียบร้อยแล้ว รับพรเรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ พี่เอก็จะมุดเข้าไปถวายผ้าไตรกับพระอาจารย์เพิ่น แล้วก็นับกองกฐินที่พี่เอรับไปหนึ่งกอง แล้วก็จะถวายกองกฐินกับเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เสร็จพิธีแล้ว จบพิธีเรียบร้อย บุญกฐินบ้านพี่เอเด้อจ้ะเด้อ วัดหนองกระทุ่ม ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วเด้อจ้า วันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เด้อจ้ะเด้อ พี่เอก็มานั่งนับเงินกองกฐินนั่นล่ะจ้า เพื่อที่จะเอาถวายวัดเนาะ นี่ล่ะจ้า แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จพิธีแล้ว ยอดรวมทั้งหมดที่ทางวัดจัดกฐินปีนี้เนาะจ้ะเนาะ ได้ยอดจำนวนเงิน 441,085 บาทเด้อจ้ะเด้อ ได้หลายจ้า ปีนี้ได้หลายเติบอยู่ ได้หลายกับปีที่แล้วอยู่จ้า ปีที่แล้วได้ 300,000 กว่า ปีนี้ได้ 400,000 กว่า กะคนหลายจ้า ปีนี้จ้า เรียบร้อยแล้ว นี่แหละจ้า พี่เอก็มาบอกแนวทางเนาะจ้ะเนาะ เพื่อผู้ใดเอาไปมีโชคมีลาภมันหมานเนาะจ้ะเนาะ กะเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วจากวัดเรียบร้อยแล้ว พี่เอก็เข้าบ้าน เตรียมโตเข้าบ้าน เกณฑ์น้องๆ เข้าบ้านกัน มาฉลองกฐินอยู่บ้านยายจ้า ก็มาเฮ็ดกับคงกับข้าวกินกันคือเก่าล่ะจ้า โรงทานเพิ่นหลายก็บ่ค่อยได้กินหยังหรอกจ้า ก็มาเฮ็ดกับข้าวกินบ้านยาย เปิดเพลงปันไป ฟ้อนกันไป ฉลองกฐินกันไป ม่วนกุ๊บคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง คนมักม่วนเนาะจ้าเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า พี่เอก็จะขอจบคลิปแค่นี้ละเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สิยาวแน่เด้อจ้าเด้อ เก็บไว้เบิ่งเป็นความทรงจำเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปพี่เอเด้อจ้าเด้อ รับพรนำกันเฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า พี่เอก็สิขอจบคลิปแค่นี้ละเด้อจ้าเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า